สวัสดีครับ คลิปนี้ก็เราก็ยังอยู่ที่วัดบ้านใหม่อยู่นะครับนะครับ ก็ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ช่องเฮดแล้วมีแฮงพลคนสารคามนะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้ด้านหลังวัดนะครับ ก็จะเป็นคลองนะครับ ธรรมชาติสวยงามนะครับ นะก็ตรงนี้ก็จะเป็นทางเดินออกมาจากวัดนะครับ นะก็รอบทิศทางอยู่นะครับ ตอนนี้นะครับ นะ ก็เห็นไหมครับ บนสะพานนะครับ บนสะพาน ทีมงานกำลังนั่นอยู่นะครับนะ นะครับ นะครับดูนะครับนะเป็นร่มรื่นดีนะครับ มีต้นไม้มีอะไรร่มรื่นดี นะครับ สวยงามตอนนี้ นะครับ ทางทีมงานก็ดูบรรยากาศอยู่นะครับ ตอนนี้นะ ตรงนี้จะเป็นสะพานนะครับ ที่ข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับนะครับ เป็นทางสัญจร ของฝั่งอีกฝั่งหนึ่ง นะครับ เป็นลำธารสวยงามมากครับ นะครับ ตรงนั้นก็จะเป็นลำธารนะครับ เป็นแม่น้ำ นะครับ สะพานไปตรงนี้ก็จะเป็นสวยงามมากเลย นะครับ
ให้ปอยบ้างให้ปอยเข้าไปในฟิล์มบ้าง
ครับดูบรรยากาศนะครับ สวยงามมากครับ ตามมาครับจะพาดูรอบๆวัดนะครับ ตรงนี้คือที่วัดบ้านใหม่นะครับ ด้านหลัง จะเป็นติดหมู่บ้านติดคลองนะครับ นะครับ เดินตามมาครับ ธรรมชาติสวยงามครับ นะครับ ดูครับทิศทาง ต้นไม้นะครับนะธรรมชาตินะครับ สวยงาม นะครับ ถ้าใครจะผ่านมาตรงนครนายกก็แวะมาทำบุญหรือว่ามาเที่ยวได้นะครับ ที่วัดบ้านใหม่ นะครับอำเภอเมืองนครนายกครับ ธรรมชาตินะครับ ของต้นไม้ลำธาร นะครับ นะ ก็ทีมงานก็ดู นะครับ ดูเลยนะครับ รอบทิศทางหมดเลยตอนนี้ นะ สาวสวยเรากำลังเดินมาครับ <laughs> ดูธรรมชาติครับ ธรรมชาติของต้น อย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตามช่องเฮ็ดแล้วมีแฮงพลคนสารคามด้วยนะครับนะขอบพระคุณมากครับ ถ้าใคร กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งกด Subscribe ครับ นะครับ ดูรอบทิศทางนี้ก็จะเดินไปที่เข้าในภายในวัดครับด้านหลังนะครับ นะครับ นะครับ ดูครับ วันนี้ก็อากาศร้อนๆนะครับ นะแต่ว่าอยู่ตามทางนี้ก็พอเย็นๆ แต่ก็พอมีลมนิดนึงครับ อากาศร้อนเย็นอยู่ครับ ครับ ดูทิศทางครับ ตอนนี้ทีมงานกำลังเดินทางกลับมานะครับ จะไปขึ้นรถนะครับ นะ นะครับ ฝากกดติดตามนะครับ ช่องเฮ็ดแล้วมีแหงพลคนสารคามนะครับไอ้หนุ่มสลิงกำลังเดินมาครับ นะครับ ขอบคุณมากนะครับ